สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ลมลมแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยว่าวแม่ลูกนะครับ วันนี้ลมแรงนะครับ เราต้องใส่หางนะครับ ปกติว่าวตัวนี้ผมจะไม่ใส่หางแต่ว่า แต่ว่ามือนี้ลมแห้งครับ ต้องใส่หาง คันบ่ใส่หางมันสิว่าวมันสิหมุนตีลังกาลงมาครับ เพราะว่ามันสู่ลมบ่ได้ ถ้าต้องใส่หาง ว่าวตัวนี้ครับ ปกติเรียนทุกมือครับ ติดไฟสามหลอดสามดวงหนึ่ง สอง สามครับ ไปเดี๋ยวหางกันครับหางครับ หางมันครับ เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ว่าเฮาสิโยนขึ้นหรือว่าเฮาสิตั้งไว้ในหลัก แต่ว่าลมเริ่มแห้งแล้วครับเริ่มแห้งกว่าเก่าอยู่คงสิโยนได้อยู่ดอกมา มามาครับพี่น้องครับ มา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  มา
พี่กาดไม่ไปพูดเปิดกล้องเหรอ
มามา น้องกาดไม่มาพบกับพ่อเหรอ
กาดไป
ไปปล่อยว่าวกับพ่อไหม
ไปลูกไป หนูจะดื่มเครื่องดื่มก่อนนะไปที่หลัง
ดื่มดื่มดื่มค่อยมาเร็วเร็วมาก่อนค่อยไปดื่มเร็ว ไปเร็วมันมืดแล้วมันจะมองไม่เห็นหน้าพ่อแล้วนี่ เร็วมา ระวังหมาไปกินเนี่ย มาเร็วน้องกาด
นี่เอามาไว้ให้เร็ว
อ่ะ น้องกาดมาเร็ว เราไปนะครับเนี่ยไป ไปแล้วไปถ่ายข้างหน้าด้วยครับ ถ่ายข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังไปนะครับเออถอยหลังไป นะครับนี่ว่าวของเรานะครับ นะครับ สังเกตจากลมนี่ผมว่าจะโยนขึ้นครับ
สวัสดีค่ะเต้เหมือนเดิมสวัสดีค่ะเต้
ผมจะโยนขึ้นนะครับ
ออโรราสวัสดีค่ะเต้
เพราะว่าหยังครับเพราะว่า ถ้าตั้งรัก ถ้าตั้งในรักแล้วก็แลนนี่ อย่าอย่ายางเร็วกล่องมันสั่นพยายามอย่าให้กล่องมันสั่นมันผ่ามันกระตุก ถ้า ถ้าแม่นแลนนี่มันสีอันนี้ครับหางมันสิเกี่ยวรักเขาสิโยนขึ้นเนาะครับมาฝ่ามาเอาไว้พุ่นครับบัดนี้ เขาสิเอาไว้พุ่น แล้วก็ปล่อยเสื่องมามัดก็มีแล้วก็สิโยนว่าวขึ้นนะครับนะ น้องกาด น้องกาดดูดูว่าวด้วยดูดูกล้องด้วยน้องกาด ไป
And so
เอาเอาหน้าคนใหญ่ๆเด้อมา
I I
มานะครับ เดี๋ยววันนี้จะโยนขึ้นนะครับ
and me
มาครับพี่น้องครับเร็วๆหน่อยตากล้อง
ใจรถ คันนี้ไปฟรีฉันก็ดี ได้รถคันนี้
ทำไมลมไม่มาเลยครับ
ไปฟรี ฉันก็ดีใจ ได้รถคันนี้ไป ได้รถคันนี้ไปฟรี
พ่อนี่เดินไวปักเลย
ฉันก็ดีใจ
เดินไวเกิน
เดินเดินเดิน
ลมมาแล้ว
เดินเดิน
เพื่อนๆก็คงจะรู้นะคะว่า
ตอนนี้ลมมาแล้วครับ
เดินเดินเดิน
เดินมาถึงนี้ลมมาแล้วนะครับ
ไปไหนเนี่ย
แค่ได้รถคันนี้มาฟรีฉันก็ดีใจแค่
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ได้ รถคันนี้มาฟรีฉันก็ดีใจ
ก่อนอื่นต้องใส่หางให้มันก่อนนะครับ
เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน
ใส่หางให้มันก่อนครับ
เดินเดินเดิน
มาเข้ามาใกล้ๆตากล้อง
เดินเดินเดิน ติด
ใส่หางให้มันก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่ามือนี้ลมแห้งครับ
ติดติด
ต้องใส่หางครับถ้าบ่ใส่หางว่าวมันสิตีลังกาลงนะครับมันสู่ลมบ่ค่อยได้ปานใด
ค่ะ
นี่ ถ่ายมาจากมุมนี้สิครับ มันจะได้เห็นหน้าขาวๆครับ เพราะว่าแสงมาจากทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะนี่นะครับ เดี๋ยวจะใส่หางครับ ย้ายหางออกก่อน ย้ายหางออกก่อนพี่น้องเดี๋ยวหางมันขวางกัน มา ใส่หางแล้วค่อย ค่อยมัดสนูมาถ่ายเห็นหน้าคนสิครับตากล้อง เออ
โอ้โห
นะครับ
ยินเหรอคะ
ย้ายหางออกกันสิเด้อพี่น้องย้ายหางออกย้ายหางออก ย้ายหางออกครับ ย้ายหางออก
หนูหนูเห็นชุมพลน่ะเขาปล่อยว่าวหางนำตัว
เอ
โตสีประมาณสีสีฟ้า
ต้นไปตลาด
อย่ายหางออกครับ
หางยาว
นั่นแหละหนูเห็นเลยค่ะ
ใช่
ย้ายหางออก
หนูเห็นเลย
ว้ายหางมันสิขวาง
<laughs>
พอย้ายออกแล้ว
โอ้ย
มาผูกก็ครับพี่น้องบัดนี้ ผูกฟันบัดนี้
ก็
ผูกแน่นๆ
ว่านี่ ดูดิเฮ้ยแก
ผูกแน่นๆครับผูกแน่นๆ
ดูดูดู ดูดู
ขาดว่าได้เด้นี่
ดูดูดัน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 
ถ้าขาดนี่
ดูดูดัน ดูดูดัน
ผูกแน่นๆครับผูกแน่นๆผูกแล้วใช่ไหม มันเห็นหน้าพอเนี่ยบ่มันมืด
เห็น
เออ
ไปย่อวาวเก้
มันมืดเราต้องรีบทำ
พอการหนูสีย้อนวาว ลูกเหมือนเมาโอ้ เมา
ผูกครับผูกแน่นๆครับ ผูกแล้ว ผูกแล้วก็ผูกตวงครับ ผูกตวง
นี่เธอมานี่
เอาเสือกผูกกับตวง ไหน นี่เสือก เสือกใส่เสือกเบอร์ สองจุดห้า มิลเด้อพี่น้องว่าวนี่เป็นว่าว
เดิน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 
ขนาดปีกนี่ หนึ่งจุดแปด เมตรครับ ความยาวของปีก หนึ่งจุดแปด แต่เอื้อกนี่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ครับสนูก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ผูกไว้แล้ว เข่งสนูครับพี่น้อง มื้อนั้นลมมันแห้งผมเลยบ่ค่อยเข่งสนูแห้งสนูมันเลยบ่ค่อยดัง แต่ว่ามื้อนี้เขาสิเข่งสนูแห้งๆเนี่ยเพราะว่าหยัง เพราะว่าเดี๋ยวสนูมันบ่ดังสนูมันสิบ่ดังว่าสิเข่งสนูก่อน เบิ่ง ระยะซ้ำนี่ เอาอีกทบหนึ่งครับทั้งสี่ทบหนึ่ง พอดีเปี้ยเลยครับมื้อนี้ธนูพอดีเปี้ยเลย เข่งธนูแล้วก็เอาเสือกไปพุ่นครับเอาเสือกไปผูกลักพุ่น เอาเสือกไปผูกลัก
แม่ตัว
เขาก็สิโยน
ดำ
ตะกล้อง
คุณ
เดี๋ยวเอาเสือกไปผูกลักก่อน
คุณพ่อไปรับคุณพี่นะเดี๋ยวหนูจะให้
เรียกมาถุงมือมากพี่น้อง เดี๋ยวเอาวาวขึ้นก่อนค่อย
แม่มารับหนูที่โรง
ค่อยเอา
เรียนโอ
ค่อยเอาเอาถุงมือมาใส่เนาะเอาถุงมือมาใส่
แค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วจ้ะ
มาว่าตากล้อง
ตะกล้องลงบ่ได้
ก็ดีใจแล้ว
ว้าย
ที่เป็นแบบนี้
ยิ้มให้กล้องหน่อย
เข้ากับย่ายเสือกมาเข้าย่ายเสือกมาแล้ว ได้มาได้มา ตากล้องมาเร็วสิผูกเชือกให้เบิ่งมัน
พวกการอีหยังนี่ ไม่สามารถ เอ้า
ไปกดถึงปุ่มนั่นตีนะว่ามาถ่ายมาเรื่อยๆ
ถ่ายตรงไหนอ๋อ
มันถ่ายอยู่ได้นั่นมาถ่ายมา
โอเคได้แล้ว
มันไปกดถึงปุ่มนี่ไงนี่
อ๋อ
มาผมที่ผูกลักให้เบิ่งผูกเชือกในลักนี่ผูกง่ายๆครับงานตะกรุดเบ็ดครับอาจจะสองทบก็ได้เพราะว่าห้าสีเอาเสือออกอยู่ดีโอ้ยสามทบอืมบานนี้ห้าสิไปโยนว่าวขึ้นครับผูกแล้ว
พี่หานดูหนู
ผูกแล้วนี่ ผูกแล้วนี่นี่
ทุกคน
ห้าสิไปโยนว่าวขึ้นเด้อบัดนี้
ทุกคนดูหนู
ไป มา
พี่เขาเอ้ยโชลีลาไปด้วย
เฮ้ย ไปโชว์ลีลาอะไรน้องกาดมาโยนว่าวครับทีนี้ที่นี่ห้าสิยางไปโยนว่าวขึ้นไป
พี่ข้าวหอลองทำดูดิ
เพราะว่าห้าบ่มีคนเอ่อว่าวให้เฮาจะใส่วิธีนี้ครับวิธีนี้ใส่ได้แต่มือได้ลมแห้งนี่ครับอันนี้ก็บ่แน่ใจว่าลมมันพอสิทางฝุ่นมันลมแห้งอยู่แต่ทางผีทางผีมันสิมีลมทางมาบ่นี่บ่ฮู้คือกันนี่ว่ามันต้องมืดกว่านี้ครับอันนี้เริ่มมืดแล้วตากล้องต้องถ่ายมาจากทางฝุ่นอย่างเดียวครับเพราะแสงมีทางฝุ่นครับยังถอยหลังนะครับตากล้องยากล่องมันสั่นนะพยายามตั้งมือตรงๆสิมือเอออ่าเอาสิโยนว่าวขึ้นแล้วครับบัดนี้ถ้าเบิ่งว่ามันสิมีลมลมซอยทางว่าวขึ้นบ่นี่ครับเด้อตอนที่โยนว่าวขึ้นก็ต้องเปิดไฟหมุนสนูก่อนเด้อครับอ่ะถ้าสิเปิดไฟสามหลอดสามดวงนี่เดี๋ยวลองตั้งว่าวกันลมคือบ่ค่อยแห้งปานใดหวะ
<laughs> น้องผักกาดตดเหรอคะ
ไม่ได้ต่อแล้ว
โอ้ลมมาแล้วลมมาแล้วลมมาแล้วว่าวพะแยงวันดังแล้วพุ่นเห็นบ่ครับธนูลมพึบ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 แล้วนะทายเบิ่งธนูหมุนแล้ว พูดว่าวพญางวนดังแล้วครับว่าวพญางวนนะผมหายไปเองครับ ผมหายพญางวนไปเป็นตัวสีสมสมสลับดำครับเนาะมาเบิ่งไฟครับไฟเบิ่งไฟนี่
เมา
ผมเปิดไฟ step ใดหน่อย step แดงเขียวน้ำเงินครับ อันนี้ก็แดงเขียวน้ำเงินนะครับเด้ออันนี้ก็สีแดงเขียวน้ำเงินทั้งสามหลอดนะครับเด้อ
เมาฉัน
แดงน้ำเงินอยู่แดงเขียวแดงเขียวน้ำเงินครับครบแล้วบัดนี้ผมสิโยนขึ้นแล้วได้ครับบัดนี้น้ำตาถอย
ให้ตากล่องไปอยู่ใส่ละหวาน
อยู่ใสก็ได้ครับอยู่ทางนาก็ได้อยู่ทางพี่
อยู่ทางไหนคะ
แต่ว่าลมคือคอยเถอะพี่น้องน้องน้องกายออกก่อนเสือกมันสิคลองพอสิโยนวาวแล้วอย่าไปจับเสือก
เฮ้ย
โยนเลยเดี๋ยวหนูลอยขึ้นไปใน่วาวค่ะได้ยิน
นี
โอ้ย
เสียงธนูอ่ะ
เอาแนมเด้อ
เดี๋ยว
เด้อ
ลงมาแล้วค่ะ
ต้องรอลมให้มันทางก่อนครับพี่น้อง
โอ้
อย่าไปใกล้ปานนั้นมันแนมบ่เห็น
ย นั่งเขาก้างผี
เข้ามาใกล้ๆ
หรอเนี่ยหนูบอกว่านั่งเขาก้างผีหรอเขาก้างตุ๊กเตะเดี๋ยวเตะเราเขาก้างขึ้นไปเลย
เข้ามาไกลๆนะ
ลมคือบ่แห้งว่ะอย่าคลองเสือกเด้อเสือกมันสิคลองไอ้หางวาวมันสิคลองขาว่าสิบ่ขึ้นน้องกาถอยไปอีก
ไปโรงแรมแล้ว
ว้ายลมบ่มี
ฮัลโหลปุ๊บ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 
เดี๋ยวรอลมกันครับพี่น้องให้รอลมมันพังมาช่องนี้ก่อนลมบ่แห้งต้องแห้งกว่านี้นิดนึงครับพี่น้องน้องกาถอยเด้อหางเรามันสิเกี่ยว
เนี่ย
เออเออ
อือหือเอากล้อง
ถอยถอย
โอ้ยจ้า
โอ้หางยาวยังอ่ะ
แม่ด้วยยังสัก
ขึ้นไปแล้วครับพี่น้องถ่ายได้บ่โอ้ย
ได้แต่ว่ามันบ่ชัดเลยพวกกัน
ใช่
ก็เสือบ่ชัดจริง
เอามันคือเป็นบ่เปิดมันมาใช้แล้วไปซูมไปตัวทีอันนี้ครับว่าวปล่อยขึ้นไปแล้วครับแม่ลูกครับมื้อนี้
มันเห็นเป็นแต่สีนั่น
แม่ลูกครับไฟกระพริบแล้วครับสามหลอดไฟสามหลอดหางบางยาวเลยครับพี่น้องแต่ว่าธนูบ่ค่อยดังแห้งปานใด
น่ามัน
เพราะว่าลมยังมันแห้งครับ
ตัวไปที่ใดไร
เดี๋ยวอีกจักหน่อยครับประมาณจักทุ่มหนึ่งลมก็สิแห้งแล้วครับ
สีบ้าชนะเลย
อันนี้กำลังหกโมงแรงอยู่นะครับนะ อันนี้เป็นเป็นทางหลังทางกลางว่าวด้วยครับนี่ เดี๋ยวห้าสิบไปเบิ่งทางหน้าว่าวครับ อ่ะถ่ายแล้วนี่ หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
ทักทายเพื่อนหน่อยน้องข้าวหอม อ่ะน้องผักกาด
สวัสดี
ทักทายเพื่อนหน่อยหันหน้ามาทางนี้มันมืด เอออ่ะสว่างแล้วอ่าทักทายเรามาทำอะไรวันนี้
เรามาปล่อยว่าว
ปล่อยว่าวแม่ลูก ใส่หางมือนี่ ปล่อยว่าวแม่ลูกใส่หางเนาะปล่อยขึ้นไปแล้วนั่นเขาโยนขึ้นไปครับ โยนไปเมื่อกี้นี่ ผมโยนขึ้นเองครับ ตากล้องตากล้องคือน้องข้าวหอมเป็นคนถ่ายนะครับ ผมเป็นคนปล่อยกับน้องผักกาดเนาะโอ้ไฟอย่างงามเลยครับ สามดวงครับไฟสามดวงตู้ตู้ตู้ถุมเลยครับคุณ
ขึ้นสูง
โอ้ไฟอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ยไฟอย่างงามเลย แต่ว่าสนุบ่ทันดังแห้งปานใดเพราะว่าลมยังบ่ทันแห้ง ลมประมาณหกโมงน้อยๆหกโมงสิบนาทีหกโมงยี่สิบ ถ้าประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่ จังธนูสิดังแห้งครับพี่น้อง
เดอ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 ได้ยินเสียงธนูดังตื้อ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 
เฟื่องสิเสาะต้าได้น้องกาด <laughs> เฟื่องสิเสาะต้าได้มันว่ามันเข้ามาอ่อนได้เฟื่องเลยนั่น เฟื่องสิเสาะต้าได้ ไปเฮา ไปเบิงไปเบิงเสา
เขาจะมาไล่แปะ
ไปเบิงเสาที่เฮาผูกว่าวไว้
เจ๊
ไป ไปน้องกาดไป
พี่ของไล่แปะหนูจะโชว์ลีลาจะโชว์ลีลาตึงตึง ตึงตึง คุณข้าวหอมไล่แปะหนูไล่ไล่ นะ ไล่หนูใช่ไหม
ไปครับไปเบิ่งหลักหลักผูกว่าว นี่หลักผูกว่าวเฮา พ่อใหญ่หงวนว่าวพ่อใหญ่หงวนผมให้ไปเป็นว่าวจุฬาเลยครับ อืม นี่หลักผูกว่าว น้องกาด
วิ่งมา เฮ้ย
ได้ยินเสียงธนูว่าวพ่อใหญ่หงวนครับ
ปังโอ้ เลยค่ะ
น้องกาด พูนครับว่าว
อยากโดนหน้าเหรอฮะปัง อยากโดนหน้าเหรอฮะอยากโดนหน้าเหรอฮะ
แต่ว่าบ่ค่อยชัดกล้องมันมืดแล้วครับ มันมืดมันจับบ่ภาพบ่ปานใดวะโอ้ยว่าอย่าตั้มแขนถุย
คุณมาดิ ยายเปียก
โน่นครับว่าวครับ อยู่ใกล้เคียงกับอีเก่งครับ บ่เห็นแล้วครับมืดละหมู่ว่าวครับ ติดไฟสามดวงสามหลอด
เปิดกระบอกปิด
ลมบ่ทันแรงครับ สนูก็บ่ค่อยดังปานใดเพราะลมบ่แรง